งาน
คิดถึงมากปะพ่อไปทำอะไรพ่องานเหรอลูก หมดซีหมดยัง
เที่ยง
หมดเกลี้ยงเลยเหรอ แล้วน้องจะกินนม
เจเจเจ
ซีหมดเกลี้ยงเหรอลูกแล้วน้องจะกินนมยัง
ไหน
น้องชื่ออะไร
บอ
ไม่ใช่น้องชื่ออะไร
บอ
น้องชื่อเกตใช่ไหม ใครชื่อเกตยกมือขึ้น เร็วใครสวยยกมือขึ้น เอ้ยใครชื่อเกตยกมือขึ้น ใครชื่อเจตยกมือขึ้น เอ้ยใครน่ารักยกมือขึ้น ใครอะ
แม่
แม่อะ น้องง่วงนอนอย่าง
น
น้อง
ดาว
อม
ดาว
เท้าไม่เอาแล้วน้องคิดถึงพ่อไหมคะ
ตุง
ถึงมากไหม
มา
แล้วน้องเกดดื้อไหม
เดเด
น้องน้องเกดดื้อไหมซีหมดแล้วลูก
เดเดไม่
ซีหมดแล้ว
ไม่
หมด
เครื่อง
เออหมดเกลี้ยง ก้มลงไปไหนล่ะลูก
ดูมา
<laughs> ไม่มีหมาที่พื้นลุกเร็ว เร็วลุกก่อนมายิ้มหวานทำตาหวานให้แม่ดูหน่อยค่ะ อะตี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  <laughs> ทำตาหวานกัน อะตีตีตี เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยวายน้ำลายเต็มกล้องแม่เลย
ตึง
คิดถึงพ่อไหม
ตึง
เออ ถ้าพ่อมาจะบอกให้พ่ออุ้มไหมคะ อุ้มกางแขนให้พ่ออุ้มยังไงคะ อุ้มบอกพ่อไงอุ้มอุ้ม
แต่
กางแขนอุ้ม
อม
อุ้มอุ้มอย่างนี้เหรอบอกพ่ออุ้มอย่างนี้เหรอ อุ้ม อุ้ม
ดีดี
สีหมดเกลี้ยง สีหมดแล้วเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
มา
บายส่งจูบด้วยส่งจูบจูบด้วยอะจุยสวัสดีค่ะด้วย จ้า
แต่
บ๊ายบายน้องไปนอนแล้วนะบอกพ่อนอน
ดู
จุบยัง เป็นแน่ทำตาหวานอีกด้วย ตึงตึงตึงอะดีดีดีเอ้ย โอเค